รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีเช้าวันหยุดครับคุณผู้ชม วันหยุดแบบนี้มีแพลนจะไปเที่ยวที่ไหนกันบ้างหรือยังครับ ถ้ายังไม่มี วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวใกล้ๆเมืองกรุงกันที่อัมพวาครับ ส่วนวันนี้พิธีกรสองหนุ่มของเราจะพาไปที่ไหน ตามไปเลยครับ
สวัสดีครับสวัสดีคุณครับ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่ทอฟฟี่ครับ
โอ้ยอากาศสดชื่นจริงๆเลย
โอ้มันจะทำไมมันถึงสดชื่นขนาดนี้พี่ฟี่
ก็ได้ออกต่างจังหวัดมันก็กระดีกระดาสดชื่นเป็นธรรมดาฮะ
ช่วงนี้ต้องบอกว่าสถานการณ์เริ่มคลี่คลายนะแต่ว่าเรากาดไม่ตกยังคงต้องอ่ะโซเชียลใส่แมสกันอยู่แต่ว่าก็เริ่มไปเที่ยวกันได้
ครับผม ครับ ถูกต้อง ครับ
วันนี้ร้านเด็ดพามาที่ไหนพี่ฟี่
เลาะๆเรียบๆเคียงๆนะครับผ่านพระรามสองมาสู่สมุทรสงครามแวะเข้ามาอัมพวาครับผม
อัมพวาประมาณชั่วโมงกว่าๆก็ถึงแล้ว
ถูกต้อง
พามาที่นี่มีร้านเด็ดเยอะแยะมากมายพี่เลือกที่ไหน
เราจะได้ทั้งที่พักและได้ทั้งอาหารอร่อย
สมมติร้านเด็ดมาแล้วอะที่พักมันต้องน่านอนนะที่นี่น่านอนไหม
โอ้โหชื่อเขาก็บอกอยู่แล้วว่าน่านอนมาก
ชื่อเขาชื่ออะไร
อัมพวาน่านอนนี่
อัมพวาน่านอน
น่านอนมาก
ชื่อเขาบอกเลยน่านอนเดี๋ยวพาขึ้นไปดูดีกว่าว่าน่านอนขนาดไหน
เอางี้เดี๋ยวพาขึ้นไปดูห้องพักด้วย
ครับ
แล้วพี่จะพาอุ่นขึ้นไปทานอาหารบนชั้นดาดฟ้าชั้นห้าเลย
พูดเป็นเล่นดาดฟ้าทานอาหารได้ด้วยเหรอ
โอ้โหวิวนี่เห็นทั้งแม่กลองเลย
ตามมาครับ
เชิญครับผม
อัมพวาน่านอน
อัมพวาน่านอนเป็นโรงแรมใจกลางตลาดน้ำอัมพวาเมืองเก่าที่เต็มไปด้วยวิถีชีวิตและธรรมชาติที่สมบูรณ์และสามารถเดินไปเที่ยวตลาดน้ำอัมพวาได้ภายในสามนาทีที่นี่ก่อตั้งขึ้นโดยญาติพี่น้องชาวอัมพวาโดยเขามีไอเดียเปลี่ยนพื้นที่จากโกดังเก่าๆให้กลายมาเป็นที่พักที่มาพร้อมกับความเรียบง่ายที่นี่ถูกออกแบบมาให้มีความโปร่งโล่งสบายและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมเพื่อความสุขในวันพักผ่อนของผู้มาเยือนครับ โรงแรมอัมพวาน่านอนให้คุณพักผ่อนได้เต็มที่กับห้องพักสองขนาดโดยห้องมาตรฐานที่มาพร้อมกับเตียงและที่นอน king size และห้องสวีทที่แบ่งพื้นที่เป็นสองห้องนอนแถมมีพื้นที่ส่วนกลางกับดีไซน์ที่ไม่เหมือนใครตอบโจทย์ครอบครัวและกลุ่มเพื่อนได้อย่างลงตัวทุกห้องของที่นี่มีระเบียงให้นั่งเล่นและภายในห้องพักก็เพียบพร้อมไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันครับ
อ่ะคุณผู้ชมครับเมื่อสักครู่ก็แวะพาไปดูห้องนอนมาต้องบอกว่าอัมพวาน่านอนของแท้เลย
น่านอนจริงๆครับ
และตอนนี้เราขึ้นมาชั้นดาดฟ้าครับชั้นห้าครับก็มีโอ้โหห้องอาหารเรียกว่าชื่อร้านก็คือกับข้าวกับบาร์
กับข้าวกับบาร์พูดไม่ผิดใช่ไหม
บาร์
ไม่ผิด
อ่าคุยที่ไปที่มา
อยู่กับเราตรงนี้ครับสวัสดีพี่เล็กด้วยนะครับ
ครับผม สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่
ับ
สวัสดีค่ะ
เล็ก
กับข้าวกับบาร์
ค่ะ
ครับ
ก่อนอื่นคุยถึงเรื่องห้องพักก่อนที่เราไปแวบดูมา
ครับ อืมอัมพวาน่านอนชื่อนี่พี่เล็กคิดเองไหมน่ารักมากเลย
ทุกคนช่วยกันคิดนะคะในเรื่องของอัมพวาน่านอนมันมีที่มันมีจุดหนึ่งที่จุดประกายคือโรงแรมเรามีทั้งห้องนอนที่สะอาดสปา
อืม อืม
ห้องจัดเลี้ยง
ครับ
นะคะการบริการ
อืม
แล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกอยู่ในโรงแรมทั้งหมด
อืม
มันเลยทำให้เรากลั่นออกมาจากใจว่าคำว่าน่านอนคือเหมือนกับว่าบางคนเนี่ยจะแอบไปพัก
อืม
เพราะได้ยินการบริการได้ยินกับว่าพนักงานบริการดี
ครับ อืม
มันจะออกมาเองด้วยความรู้สึกว่าน่านอนและอีกสิ่งหนึ่งคือผู้ที่มาเที่ยวที่อัมพวา
ครับ
ครับ
ได้รู้สึกถึงความอบอุ่นความอยากเข้ามาหาความสะดวกสบายที่พี่จัดไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับซึ่งเมื่อสักครู่เราก็คุณผู้ชมได้เห็นแล้วว่าที่นี่เนี่ยนอกเหนือจากมานอนแล้วคุณมามาจัดสัมมนาก็ได้
ค่ะ
ยุทธศาสตร์ก็ดีด้วยอยู่เรียกว่าตรงกลางเลยใช่ไหมฮะทำเลตรงนี้เรียกว่าตรงไหนครับพี่เล็กครับ
ค่ะ ตรงนี้อยู่ใจกลางตลาดน้ำอัมพวาค่ะ
สะดวก
อืม
เลี้ยวเข้ามาปุ๊บเจอเลย
ค่ะ
ครับใช่
เลี้ยวเข้ามาอัมพวาปุ๊บเจอเลยแล้วก็ถามว่าจากที่นี่ไปตลาดน้ำอัมพวาก็แค่ห้านาทีเท่านั้นเอง
ห้านาทีก็ถึงแล้ว
ต้องใครมาเที่ยวเรียก
อ่า
นะคะ
ว่าอ่ะ weekend เสาร์อาทิตย์ก็มาพักที่นี่ได้
ค่ะอยากให้ลูกค้าที่เข้ามาในโรงแรมแล้วรู้สึกสบายเรามีความรู้สึกมีใจเป็นบริการอยู่แล้วที่นี่สร้างมาสิบปีแล้วนะคะของโรงแรมปีห้าห้านะคะ
อืม สิบปี ครับกี่ห้องครับมีทั้งหมดเมื่อกี้ขึ้นมาก็เห็นเยอะแยะมากมายเลย
สี่สิบสองห้องนะคะแบ่งเป็นประมาณสี่
อืม
type นะคะมีเตียง
ครับ
king เตียง twin แล้วก็ห้องที่มีอ่างแล้วก็ห้อง suite two bedroom suite
มากับครอบครัวก็ได้มากับเพื่อนฝูงปาร์ตี้ก็ได้มากับแฟนฮันนีมูนก็ได้
two bedroom ค่ะ ได้ค่ะ
อืม
และที่สำคัญในเรื่องของความปลอดภัยนะครับผมที่นี่ได้รับมาตรฐานความปลอดภัยที่เป็นระดับท่องเที่ยวคือจากกระทรวงสาธารณสุขด้วย
แล้ว ของเรามีได้มาตรฐานชาจากการท่องเที่ยวและสาธารณสุขนะคะ
อืม
พนักงานของเราวัคซีนครบหมดสองเข็มแล้วนะตอนนี้ก็คือรอขั้นตอนว่าถ้ามีการเข็มที่สาม
ครับ ครับ อืม
ครับ
นะคะ
อ่าอ่ะ
ส่วนในลิฟต์เราก็มีแอลกอฮอล์
ครับ
standby คนที่กดลิฟต์เรากลัวนู่นนี่นั่นในลิฟต์ก็จะมีแอลกอฮอล์
อืม
standby
ถูกต้องนะครับ โอ้ย
เอ้า หายไปไหนมาครับเนี่ยคุณอุ่น
ไปเดินเล่นดิพี่โอ้โห location เขาสวยมาก
โอ้สวยจริง
ทะเลงดงามมากเลยว่าแต่พี่มานั่งเหงาอะไรตรงนี้คนเดียวเนี่ย
ไม่เหงาครับผมเพราะว่าพี่มีนี่วันนี้พกมาเองครับ
โอ้เดี๋ยวนี้รู้งานซะด้วย
อ่าแน่นอนของเขาดีเอาหน่อยนะสักขวด
พี่ผมไม่ใครเอามาเอง
โอ้
นี่สีฟ้านี่รสโปรดผมเลยพี่เขาลดน้ำตาลลงจากสูตรปกติ
ย
สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับไม่มีคอเลสเตอรอลด้วย
พี่จำได้ว่าเขามีอีมูลัสจุลินทรีย์โปรไบโอติกที่ดีต่อร่างกายช่วยเสริมภูมิคุ้มกันช่วยปรับสมดุลของระบบขับถ่ายโอ้โหขับถ่ายดีดี
เฮ้ยพี่จำได้ขนาดนี้เลย
เอ้าก็อุ่นเจอพี่ทุกครั้งอุ่นก็บอกทุกครั้งเนี่ย
โอ้ยสุดยอดเลยอ่ะพี่เบื่อผมปะเนี่ย
<laughs> ไม่เบื่อพี่รู้ว่าอุ่นรักพี่ก็เลยบอกพี่อย่างนี้อ่ะชนแก้วกันหน่อย
อ่ะสักหน่อยนึงนี
เป่ง่ เพื่อร่างกายที่ดีอย่าลืมกินจบตบดีไลท์ทุกวันเชียบ
เฉียบ อืมดูดดื่ม
สนับสนุนโดยดีไลท์มีอิมูลัสจุลินทรีย์โปรไบโอติกที่มีชีวิตมีประโยชน์ต่อร่างกาย สนับสนุนโดยนิชชินไทยซิกเนเจอร์เอกลักษณ์ความอร่อยสไตล์ต้นตำรับ สำหรับในส่วนของร้านอาหารกับข้าวกับบาร์ของที่นี่จะอยู่ที่บนชั้น rooftop จุดชมวิวแห่งเดียวของอัมพวาจากจุดนี้คุณจะได้ชื่นชมกับธรรมชาติของทิวต้นมะพร้าวเรียงรายริมแม่น้ำแม่กลองซึ่งเป็นอีกหนึ่งความพิเศษของที่นี่บริเวณโดยรอบมีการตกแต่งสถานที่ได้อย่างสวยงามมีความร่มรื่นจากต้นไม้น้อยใหญ่นั่งชมวิวมุมสูงได้แบบพาโนรามา
และแน่นอนชั้นดาดฟ้าที่พวกเราอยู่ตรงนี้เรียกว่าทีเด็ดเลย
ครับ
บรรยากาศคุณผู้ชมได้เห็นแล้วว่าเฮ้ยมันก็คือดาดฟ้าเออเหมือน
rooftop ที่แรกของอัมพวา
Rooftop Outdoor ค่ะ
ร่มรื่นแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ย modern ด้วย
ครับ
ชื่อห้องอาหารว่ากับข้าวกับบาร์
กับข้าวกับบาร์
ผมไม่ได้พูดผิด
บาร์
กับบาร์เชิญเลยครับผม
อันนี้ต้องแนะนำเลยนะคะ เป็นเอ่อหน้านอนโพลาร่านะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวขายตัวม็อกเทลที่ขายข้างบน
อ่า ได้ ถ้าใครสาวๆมาเนี่ยโอ้ถ่ายรูปนี่
ชอบมาก
เจ็ดแปดรูปได้หลายมุมเลยนะ
เป็น
ค่ะ
แก้วเนี้ย
สับปะรดใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
อ่
ใช่
สับปะรด
า
อันนี้คือส่วนของเครื่องดื่มแต่ว่าอยากทราบจังเลยอาหารน่าทานมากกับข้าวกับบาร์นี่เป็นอาหารแนวไหนอะครับ
ค่ะ ก็คืออาหารตรงนี้จะเป็นอาหารเหมือนเป็นอาหารท้องถิ่น อย่างเช่นใบชะคราม
ครับ
นะคะยำชะครามกุ้งสดค่ะ
ยำชะครามกุ้งสด
ยำ ถ้า
ลักษณะใบเขาจะคล้ายๆเอ่อเปรียบเทียบคล้ายๆชะอม
ครับ
ครับ
แต่ว่าชะอมอ่ะเขาจะมีกลิ่น
เหม็นเขียว
ค่ะ
อืม
ครับอันนี้คือไม่มีกลิ่น
แต่ใบชะครามเกิดที่นาเกลือนะคะจะมีรสชาติเค็ม
ครับ อืมโดยโดยธรรมชาติอยู่แล้วอ่า
อยู่ในตัว ใช่เพราะเขาขึ้นจากนาเกลือนะคะ
ครับ
ฝ ฝั่งนั้นก็จะเป็นหมูทอดเอ่อหมูผัดกะปินะคะ
หมูผัดกะปิ
กะปิ กะปิถ้ามาที่นี่ต้องของโคน
คลองโคน
คลองโคนคลองโคนคือ
ใช่
เป็นคือเป็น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 หมู่บ้าน
สถานที่ท่องเที่ยวอะฮะ
เป็น
อ๋
นะเหมือนหมู่บ้าน
หมู่บ้านหมู่หนึ่ง
อ
ชื่อบ้านคลองโคน
ที่เขาทำพวกกะปิ
โอ้ย
อ่ะมาดูเมนูต่อไปกันฮะ
อันนี้กุ้งอะไรครับเนี่ยแชบ๊วยทำอะไรฮะเนี่ย
คั่วดอกเกลือ
นี่ทานได้หมดเลยนะเนี่ย
ทานได้หมดทุกอย่างค่ะ
มีแคลเซียมด้วย
แคลเซียม
ครับผม
ตัวต่อมาก็จะเป็นน้ำพริก ส้มหาวมะนาวโห
บางพื้นที่ก็เรียกมะม่วงหาวมะนาวโหถูกไหมฮะ
ใช่
ใช่แต่ที่นี่เรียกส้มหาวมะนาวโห
อ่ะฮะ
แล้วแต่เรียกใช่ไหมครับ
ค่ะตัวนี้ก็ประกอบด้วยคล้ายๆน้ำพริกกะปินะคะแล้ว
ครับอันนี้ฮะพี่เล็กฮะ
ครับอันนี้ฟูฟ่อนไปหมดเลยฮะ
อันนี้ก็คือไข่เจียวกุ้งแม่น้ำนะคะ
ไข่เจียวเหรอ
โอ้โ
โอ้ย
กุ้งตัวนี้อ่ะคือเราจะใช้กุ้งที่เป็นแม่น้ำแม่กลองจะเป็นสามน้ำนะคะ
ห ครับ
คำว่าสามน้ำหมายถึงอะไรฮะ
น้ำเค็มน้ำกร่อยน้ำจืด
อ๋อครบรสเลยอืมหม้อนี้ครับพี่เล็ก
ค่ะ แกงชักส้มรู้จักไหมคะ
แกง
ต้องโบราณถึงจะรู้จัก
ใช่ครับ
อันนี้ก็คือแกงส้มบวกกับสมุนไพรที่ทำต้มยำนะคะ
ครับ
อ๋อ
อย่างเช่นตะไคร้ใบมะกรูด
ครับ
ข่าตำอะไรอย่างเงี้ยคือใส่เข้าไป
ครับ อ๋อเป็นเป็นมิกซ์ระหว่างเครื่องแกงส้มกับเครื่องต้มยำ
ใช่
ลองเอาช้อนคนๆคือเข้มข้นมากและกลิ่นหอมมากๆพี่ทอฟฟี่ตรงเนี้ย
อ่าก็
ถูกต้องค่ะ
อืม
แกงส้มบวกกับต้มยำมาอุ่น
ครับ
ค่ะ
ด้านนู้นนี่โอ้โหน่ารักมากมันเป็นเซตเหรอครับพี่เล็กครับ
ค่ะอันนั้นก็คือ afternoon tea ก็จะมีขนมปังสังขยามันจะเป็นสังขยาใบเตยสังขยาเผือกนะคะแล้วก็เป็นชาไทย
ครับ
ส่วนข้างบนก็จะเป็นเปียกปูนใบเตยค่ะ
อ๋อเปียกปูนใบเตย
เวลาทานก็จะหยอดด้วยกะทิกับมะพร้าวอ่อนจะอยู่ในนั้นนะคะ
ฉะนั้นเดี๋ยวได้เวลาชิมกันแต่ว่าตอนนี้คุณผู้ชมเนี่ยใจจดใจจ่อรอโปรโมชั่นดีๆจากพี่เล็กอยู่แล้ว
ครับผม
ค่ะ
ฉะนั้นเดี๋ยวเราเล่นเกมกันนิดนึงครับพี่ทอฟฟี่ครับ
ดวลเด็ดไม้จิ้มฟัน
กติกาในกล่องจะมีไม้จิ้มฟันทั้งหมด ยี่สิบสาม ก้านมีไม้จิ้มฟันปลายสีเขียวทั้งหมด สาม ก้าน
ใครที่กดได้ไม้จิ้มฟันปลายสีเขียวชนะไปเลยครับ ถ้าพี่เล็กแพ้เราสองคนนะครับถ้าเราได้ไม้เขียวเคมิลเนี่ย คุณผู้ชมทางบ้านจะได้รับส่วนลดค่าที่พักและค่าอาหารอย่างไรบ้างสำหรับค่าที่พักก่อนเลยครับ
สามสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ
สามสิบเปอร์เซ็นต์ กี่รางวัลดีครับ
ห้าห้าท่านค่ะ
ห้ารางวัลด้วยกันนะครับผมอ่า
ไม่ธรรมดานะไม่ธรรมดานะ
ครับผม
แล้วอาหารล่ะครับกับข้าวกับบาร์ครับพี่เล็กครับ
สามสิบเปอร์เซ็นต์เช่นกันค่ะห้าท่านเหมือนกัน
สามสิบเปอร์เซ็นต์ ห้ารางวัลเช่นกันไม่
ห้าวัน
อ่า
รวมเครื่องดื่มนะครับผม
ครับผม
เอาละฮะคุณผู้ชมทางบ้านลุ้นให้เราสองคนได้ไม้เขียวเคมิลกัน
อืม ครับ
เพราะฉะนั้น
อืม
ผมให้พี่เล็กเปิดก่อนเลยครับ
อ่า
เดี๋ยวเราทำการลุม
โอ้ยจะกดสองคนนะพี่กดคนเดียว
กดสองหนึ่ง คุณผู้ชมก็รู้อยู่แล้วว่าเรานี่คือไม่เคยแพ้ใคร
สุภาพบุรุษครับใช้การลุม
ครับผม ค่อยๆนะครับค่อยๆลุ้นนะครับผมเออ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 
อึ๊บ อ่า
ตอนนี้สิทธิ์อยู่ที่เราตาเราแล้วฮะคุณผู้ชมครับ
อันนี้
ครับ
เขียวเคมิลขึ้นมา
เอาแล้วเฮ้ย
โอ้ยเขียวแน่เลย
เขียวแน่นะ
ลองดูครับ
ถ้าไม่ได้อ่ะเดี๋ยว
เฮ้ยแต่มันทำไมมันผอมเลยนะ
โอ้ผมว่าน่าจะแบบนี้แหละนี่
ขาวอ่ะ เฮ้ยอันเนี้ยใช่เขียว
ใช่ป่ะ
เขียวเขียวเขียวเอ้ยโอ้โหพลาดละ
นี่ไง ไหนอ่ะอ้วนๆอิ่มๆอยู่ไหนอ่ะ
พี่เล็กครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับ
เชิญไปเลยครับ
ฝาก
ชีถ้าเขี
โอ้โหอันนี้เหมือนด้วยเหมือนใช่ด้วย
ถ้าเขียวที่คุณผู้ชมอดเลยนะทั้งประเทศเลย
ครับผมเอ้ยเอ้ยอ๊อบอ๊อบเอ้ยเดขาขาวโอ้ย
นี่ไง ข่าวแล้วโอเค อ่า
สาธุเดี๋ยวขออนุญาต
อัญเชิญบุญบารมีนะครับครูบาอาจารย์นะครับผมอาจารย์โอเล่ยานสัมผัสช่วยด้วยนะครับผมแล้วก็อ่าอากงเฮงเจียด้วย
โหขนาดนั้นเลยนะ
นี่เชื่อไหมร้านที่แล้วก็ทำแบบนี้
ทำไมฮะ
ตกใจมากเลย เจ็ดทีก็ยังไม่เขียวสักที
อืม ไม่ได้เลยใช่ไหมหมดกระบอกนี้ก็ไม่เขียว
สวดจะหมดบทอยู่แล้ว
เพราะว่าลืมใส่สีเขียวไว้ในนี้
มีครับพี่เล็กมีอยู่ในนี้ผมว่าอันนี้แหละ
เฮ้ย ผอมว่ะผอมว่ะอุ่นไม่ใช่ว่ะ
ไม่ได้หรอก
โอ
ขาวว่ะ
้
อุ่นไม่น่าสวดให้อาย
อันนี้แหละ อันนี้แหละ
เฮ้ยเขียวเขียวเคมิลเขียวเขียวเคมิ
อ้วนๆอย่างนี้แหละนี่ไง โอ้โห
ล
บอกแล้วพวกผมไม่เคยแพ้
ใสสะอาดฮะใส
ได้
ใช่
สะอาด
ฉะนั้นนะครับรางวัลทั้งหมดทั้งมวลที่พี่เล็กบอกไว้ไม่ว่าจะเป็นห้องพักหรือว่าอาหารนะครับไปคลิกรับสิทธิ์ได้ที่
ครับผม สามสิบเปอร์เซ็นต์
Facebook Fanpage ร้านเด็ดนะครับ
และที่สำคัญน้องอุ่นครับผม
ครับผม
ใครที่ไม่ทันสิบรางวัลนี้นะฮะคุณที่ดูรายการร้านเด็ดย้อนหลังนะครับและแชร์นะครับลง Facebook ของท่านนะครับผมไม่จำกัดสิทธิ์สำหรับค่าอาหารลดทันที
อืม
สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกท่าน
โอเคโอ้โหใจปั้มสุดๆนะพี่เล็กยังไม่พอนะเรามีสิทธิพิเศษอีกสองรางวัลพี่ทอฟฟี่
ครับผม ครับผมนี่ครับเป็น gift set จากเครมิลครับผมเป็นอุปกรณ์นะฮะสำหรับรับประทานอาหารนอกสถานที่พกพาสะดวกนะครับมีช้อนส้อมมีตะเกียบเพื่อสุขอนามัยที่ดีของการทานอาหารนะครับพกของส่วนตัวไปใช้เครมิลเขามอบให้ทั้งเซตนี้เลยครับสองรางวัลด้วยกัน
ครับผมเชื่อว่าตอนนี้เช้าๆแบบนี้ทุกคนหิวแล้วนะครับเดี๋ยวทานอาหารอร่อยๆที่แห่งนี้กับข้าวกับบาร์นะครับขอบคุณข้อมูลดีๆจากพี่เล็กนะครับ
จ้า ขอบคุณครับมาชิมกันครับคุณผู้ชมครับลุย
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เอาไงดีนะไหวไหมอุ่น
โอ้พี่ก็บอกแน่นตลอดผมก็ดูแลพี่ตลอดไม่ต้องห่วงกินให้อิ่มให้อร่อยเดี๋ยวผมจัดการให้เอาให้อร่อยที่สุดเท่าที่ทำได้
ดูแลพี่ท็อฟฟี่ด้วย
ผมจัดการให้
โอเค
ครับ
จัดหนักครับผม
จ้าหอมไหม
อยากจะกระโจนลงไปแล้วก็จับมาขย้ำทั้งเปลือก
ทีละชิ้นก่อนดีกว่า
พูดแล้วก็ไม่ต้องเสียเวลาครับผม
จัดไปเออ
เริ่มกันที่กุ้งผัดพริกดอกเกลือเป็นเมนูที่ใช้วัตถุดิบในพื้นที่มาทำนั่นก็คือดอกเกลือเมนูนี้มาพร้อมกับกลิ่นที่หอมฟุ้งเลยครับ
หอมมากทุกคน
หอมหอมหอม
หนึ่งอย่างที่อยากจะบอก ขออนุญาตคำใหญ่นิดนึงนะครับ ทานแทนทุกๆคนด้วย อืม
เป็นไงฮะ
ดีทุกอย่างเลยอ่ะ
อือหือ
คือข้างในกุ้งเด้งมากแล้วก็ไอ้ตรงดอกเกลือที่เป็นเครื่องเขาเนี่ยคือทำให้ตายเลย
กระเทียมหอมกรอบเค็มนิดๆของดอกเกลือ
อืม
เผ็ดหน่อยๆเพราะว่าเป็นพริกสดลงไปนะฮะ อืม
แต่สิ่งสำคัญคือคือหอมละมุนในปากเลยนะพี่ฟี่นะ
ลงตัว รสชาติดีมากเพราะว่า มันเคลือบอยู่ในเปลือกกุ้งอยู่ในเนื้อกุ้งเลยไม่ธรรมดา
ครับ
พี่ว่าจานนี้ต้องมีสูตรเด็ดเคล็ดลับในครัวแน่นอน
แน่นอนพี่เล็กต้อง รังสรรค์ของดีๆมาให้เรา อร่อยมาก
อร่อยมาก
อร่อยอร่อยเลยอ่ะ
ขอให้หมดตัวนะ
ไอ้เจ้าเครื่องดอกเกลือของพี่เนี่ยโรยข้าวกินก็ได้นะพี่ทอฟฟี่
ใช่ใช่คลุกข้าวได้เลยครับ
สนับสนุนโดยซอสหอยนางรมตราภูเขาทอง ขอขอบคุณสถานที่พักชัดนิพาบีชรีสอร์ทบายหมอเสงจังหวัดระยอง ยำชะครามกุ้งสดเมนูยำรสแซ่บที่อยากให้ลองใบชะครามเป็นพืชในพื้นที่ที่มักจะขึ้นอยู่ตามชายฝั่งมีความกรอบมันนิดนิดรสเค็มเมื่อนำยอดอ่อนมายำกับกุ้งสดโรยด้วยพริกทอดและหอมเจียวเคียงมาด้วยไข่ต้มเมนูนี้บอกเลยว่าลงตัวมากๆเลยครับ
โอ้พี่ฟี่มันกรอบขนาดนี้เลยเหรอ
มันกรอบ
อืม กรอบแล้วไม่มีความรู้สึกที่เป็นแบบว่าคนกลัวผักเนี่ยกินได้เลยมันไม่ให้ความรู้สึกเป็นแบบว่า
ไม่เหม็นเขียว
อร่อยเลยด้วยซ้ำ
แล้วเขามีรสชาติในตัวอย่างที่บอกมันมีความเค็มๆอยู่ในในตัวแล้วมันขึ้นนาเกลือ
ใช่ครับ อืม
อร่อยมาก
ทานเพลินนะทุกคน เพิ่งเคยทานเนี่ยอร่อยเลย
ไหนขอลอง
สักคำ
ไข่เจียวกุ้งแม่น้ำหน่อยสิ กุ้งแม่น้ำสามน้ำนะ
ผมรอสถานีนี้อยู่นานมากเลย
อืม
ไข่เจียวฟูกุ้งแม่น้ำจานนี้มาแบบพิเศษเพราะทางร้านเขาจัดกุ้งแม่น้ำมาให้ทั้งตัวใส่เนื้อกุ้งลงไปล้วนๆแล้วนำหัวและหางกุ้งมาจัดวางในจานเพื่อความสวยงามเป็นเมนูไข่เจียวที่ไม่ควรพลาดครับ
ต้องเป็นกุ้งแม่น้ำที่
เขาใช้เขาใช้ชีวิตอยู่สามน้ำ
ขอบคุณครับ
น้ำจืดน้ำเค็มน้ำกร่อย
น้ำก่อยด้วยนะโอ้โหแล้วข้างในนี่ทุกคนดูดิกุ้งเห็นเห็นเพราะว่ามันคือกุ้งแม่น้ำ ปกติไข่เจียวกุ้งสับเราก็จะเห็นเป็นแบบว่าเฮ้ย
ก็ก็เป็นกุ้งธรรมดานี่แหละ
กุ้งนิดหน่อยอันนี้เป็นแบบเห็นเห็นเลยอ่ะ
อืม
อือหือคือความเป็นกุ้งแม่น้ำอ่ะทุกคนลองนึกสภาพดิถ้าทานอ่ะไข่เจียวฟูๆอ่ะ
ปกติกินกุ้งแม่น้ำไม่กินกุ้งแม่น้ำเผากันนะเผากินกับน้ำจิ้มซีฟู้ด
สุดยอดนะ อืม
นี่เอามาทำไข่เจียวอะ
ใช่
อืม
แล้วไข่เจียวมันแบบฟูๆอ่ะ อืม
ต่อกันที่
ครับ
น้ำพริกฮะส้มหาวมะนาวโห
อืม
กับปลาทูทอด
จ้ะพออู้
เป็นไง
ขาวจั๊วะ
สนใจไหม
เนื้อนวล
ต้องให้ได้เนื้อนี่ส้มหาวมะนาวโหด้วย
ครับได้เดี๋ยวผมลองด้วย อุ้ยขอบคุณครับพี่เป้
ปึ๊บ
เนี่ยเลย
รสชาติเป็นยังไงลองดูซิ แย่มอ้ำ อืมอร่อยเขาเรียกขมิ้น
คือสุดยอดคือปลาทูดีอยู่แล้วทุกคนมันเห็นด้วยหน้าก็รู้ว่าเนื้อมันเป็นยังไงแต่เจ้าตัวเนี้ยไม่เคยกินเลยไม่รู้ว่ามันอร่อยขนาดนี้พี่
อืม อืมอร่อยมาก
หวานหวานด้วยอ่ะให้อารมณ์ใหม่เปรี้ยวหวานกำลังดี
อืม หมกทะเลมะพร้าวอ่อนกุ้งแม่น้ำโอ้โห โอ้โห
อุ้ย
แน่นมากอะตักแทบไม่ลง
คุยเขาให้เยอะมากนะเนี่ย
วัตถุดิบข้างในนี้แน่นมากโอ้ย
นอกจากนี้ก็ยังมีหมกทะเลมะพร้าวอ่อนกุ้งแม่น้ำ
หุยกลิ่นหอมมากทุกคน อือหือ
ฮะ ถึง เมนูนี้ผมชอบ
ดีมาก
หอม หอมมันดีเลย
ดี ดีแบบ
ดีเลยชอบเลย
หอมมันอย่างที่พี่ต๊อกปี้บอก
หอมมัน
หน้าตามันน่าทานพี่ต๊อกปี้ว่าไหม
อืมอร่อยมาก
มันพูนแล้วมันก็แบบเนื้อเยอะ
แกงชักส้มปลาทูแม่กลองที่รังสรรค์จากวัตถุดิบในพื้นที่ผ่านการปรุงอย่างพิถีพิถันเพื่อให้ได้รสชาติเฉพาะตัวที่มีความสดใหม่ครับ
สุดยอดใช่ปะ
สีจัดจ้านแต่รสชาติไม่ได้เผ็ดรุนแรง คือเขาจะมีความอมเปรี้ยวอมหวานแต่เสน่ห์คือนั่นแหละด้วยความที่เป็นปลาทูสด
คือ พี่ปี้
แล้วโดนเครื่องต้มยำกบไปมันไม่มีกลิ่นคาวเลย
โห อืม
มันไม่มีกลิ่นคาวของปลาทูอยู่ในน้ำแกงเลย
ดีมากน้ำคือแบบ เปรี้ยวหวานอะเปรี้ยวหวานกำลังดี
เปรี้ยวหวานลงตัว
อืมปลาทูอะมันถูกอยู่ในเนี้ยน้ำมันซึมเข้าไปในนี้แล้วอะยิ่งอร่อยเลยเออเข้าเนื้อ
เข้าเนื้อ มาของหวานตบท้ายหน่อยทานคาวไม่ทานหวาน
ครับ ก็ได้แต่ทานสักหน่อยดีกว่า
ถูกต้องครับผมนี่คำคมยุคนี้
อืม
ปิดท้ายด้วยชุด Good Old Days Afternoon Tea ชุดนี้จะช่วยให้ช่วงเวลาในยามบ่ายของคุณพิเศษขึ้นมาทันทีเลยครับ
โอ้โห
อุ้ยเหมือนรายการแบบอาหารขนมหวานเลยอ่ะ
อืมอ่า
หน้าตาน่าทานมาก
เออ
ว้าว
อืมละมุนอ่า
นี่ดูครับ
เออ ไอ
อื
ยังไงแล้วก็
อร่อยที่ผมสัมผัสได้ของใบเตยคือมันหวานแต่ว่ามันไม่ได้หวานแสบคอ
มันไม่เลี่ยน
มันกำลังดีเลยอ่ะ
อืม ไหนไหนมีคนบอกจะดูแลพี่
ไหนไหนเหนื่อยต่อไปพี่ครับพี่
ยังดูอาการไม่ออกอยู่เนี่ย
โหรูจมูกนี่เอาไปกับรถได้เลย
โอ้ย แน่นท้อง
แน่นใช่ไหมเดี๋ยวดูแลก็บอกแล้วน้องดูแลให้ได้อยู่แล้วนี่ไง
โอ้ โอ้ทั้งคาวทั้งหวาน
ครับ
ต้อง ตบท้ายด้วยเครมิลหน่อยแล้ว
ของพี่ฟี่เออนี่ของพี่อุ่น
นะฮะ อืม
สนับสนุนโดยเครมิล
ไม่ธรรมดานะ คือวัตถุดิบดีอยู่แล้วเพราะว่าอยู่ที่แหล่งเขา แล้วเขาก็มีความคิดสร้างสรรค์ในการรังสรรค์เมนูออกมาดีๆเพียบเลยอ่ะร้านนี้ไม่ให้ไม่ได้ครับยกให้เป็น
ครับ ร้านเด็ด
ยอด
เดี๋ยวพี่ขออนุญาตลงไปรอที่รถ
ครับพี่
อุ่นยังสนุกสนานกับการรับประทานอยู่ ยังหนุ่มยังแน่นกินไปเยอะๆกินให้หมดนี่แหละพี่เล็กก็เตรียมให้เยอะ
นั่งอีกยาว ครับผม
นะไปรอที่รถก่อนเดี๋ยวมา
อืม เฮ้ยพี่ ดูแลสุขภาพช่องปากหน่อย
โอ้โห
เออ
เนี่ยเป็นคนละเอียดอย่างเงี้ยพี่ถึงได้แบบรักอุ่นที่สุดแล้วเนี่ยในบรรดาน้องไอ้อาร์ตไอ้ดะเนี่ยไม่ใช่เรื่องไอ้คนเนี้ย
ใครนะ
ไอ้อาร์ตไอ้ดะ
ใครอ่ะ
ไม่ได้เรื่อง
จำชื่อไม่ได้นะ
อุ่นน่ารักสุดแล้ว
ครับผม
เดี๋ยวไปแปรงฟันแล้วเดี๋ยวไปรอให้รถ
ครับพี่อ่า
ขอบคุณมากครับอืม
ร้านอาหารกับข้าวกับบาร์ตั้งอยู่ที่ถนนประชาเษกสายธนบุรีปากท่ออำเภออัมพวาจังหวัดสมุทรสงคราม ร้านเปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่บ่ายสองโมงครึ่งถึงสี่ทุ่มมีที่จอดรถรองรับได้กว่า สี่สิบ คันติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ สาม สี่ เจ็ด ห้า สอง หนึ่ง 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 และ ศูนย์ แปด สอง สี่ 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 สอง หนึ่ง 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 ครับ
พี่ทอฟฟี่เคยมาใช้บริการทั้งห้องพักทั้งบาร์ข้างบนเรียบร้อยอ่า
ตั้งแต่สมัยนู้นเลยตั้งแต่ทำ
โอ้โหเคาะแก้วเคาะขวดป้องเป้งป้องเป้งเลยตอนนั้นผมมา
ต้องลองเลย
แน่นอนคาโบนาร่า
เฮ้ย
อะไรฮะ
โคดาร่า
โคดาร่าเออเราก็คาโบนาร่าซะแล้ว
โคดา
อืมอืมอร่อย กะทิเป็นเป็นเขาเรียกขมิ้น
แล้วแต่คนชอบนะขมิ้น
อืมชอบนะ
แต่ผมผมไม่ชอบ สีเผือกไม่ค่อยเห็น
เผือก สีเผือกก็จะเป็นคนด่านเกวียน
ใช่ใช่ใช่แต่นั่นอำเภอปะ
นักร้อง วงดนตรี
อ๋อนั่นตีกิ้วอ่ะ
โอ้ย